เนื่องด้วยว่าสถานการณ์โควิดนะคะ จริงๆแล้วสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี เป็นสถาบันแห่งชาติที่ดูแลรักษาผู้ป่วยติดยาเสพติดทั่วประเทศ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดค่ะทำให้ทางกรมการแพทย์นะคะ ได้มีนโยบายให้เราเปิดโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดนะคะ เมื่อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันค่ะ เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม วันนะคะ และในวันนี้ค่ะ เป็นวันที่ ดีวันหนึ่งนะคะ ที่เป็นผู้ป่วยชุดสุดท้ายของเราที่เราได้ดูแลนะคะ
ขอขอบคุณคณะแพทย์แล้วก็พยาบาลทุกๆท่านนะคะ รู้สึกมีความประทับใจมากๆนะคะ ที่พี่ๆอำนวยความสะดวกเราแล้วก็ดูแลพวกเราผู้ป่วย ทั้งหมดเป็นอย่างดีนะคะ จนครบ สิบสี่ วัน ก็ยังไงหนูขอ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
เวลามาหงอยเหงาแต่ขากลับนี่สดชื่นร่าเริงที่เห็นคุณหมอและ ทุกๆท่าน ที่มาส่งนี้ผมปลื้มใจมากครับขอบคุณมากครับ
มาตรการต่างๆที่จะต้องทำก็ยังต้องคำนึงก็ยังต้องเคร่งครัดในการทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่หน้ากากหมั่นล้างมือการเว้นระยะห่าง ผมเชื่อมั่นนะแล้วผมก็ถือว่าที่ที่ผมว่าเชื่อมั่นในสติปัญญาเชื่อมั่นในความทุ่มเทเชื่อมั่นในศักยภาพของทุกท่าน วันนี้ได้พิสูจน์แล้วครับว่า ทุกท่าน เป็นยิ่งกว่าที่ผมเขียนไว้จริงๆนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง ของสบยชแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งเป็นหนึ่งเดียวของหกบวกหนึ่งและที่สำคัญอย่างยิ่งครับแสดงให้เห็นหัวใจอันยิ่งใหญ่ของพวกเราทุกๆคนนะครับคุณความความดีครั้งนี้เนี่ยถึงแม้จะไม่ได้มีการไปประกาศอะไรมากมายแต่ผมเองและผมเชื่อว่า ทุกท่านเองรวมถึงคนที่ท่านรักครอบครัวพวกท่าน ก็จะไม่รู้สึกน้อยไปกว่าผมหรอกครับว่า เราได้ทำภารกิจที่ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญของประเทศ อธิบดีกรมการแพทย์พูดจากปากเองนะครับในที่ประชุมผู้บริหาร ถ้าไม่มีสบยชเปิดรับคนไข้ในช่วงนั้นประเทศชาติจะผ่านโควิดมาง่ายๆแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ ความภาคภูมิใจแล้วก็กุศลหลายที่เราทำร่วมกันในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้เกิดจากใครเลยครับเกิดจากพวกเราทุก นะครับผมเองหรือท่านรองผู้จัดการทุกท่านเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ครับถ้าไม่ได้มีพวกเราแล้วก็ภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งขนาดนี้นะครับนะครับถือว่าโชคดีครับการที่เราได้ร่วมกันมาทำภารกิจแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ
มาเป็นผู้จัดการ โรงพยาบาลสนาม แห่งนี้นะครับเรามีผู้นำที่ดีมีความเข้มแข็ง มีความต้องเรียกว่ามีความนอกจากเข้มแข็งกล้าหาญชาญชัยต้องบอก นะครับเพราะว่าถ้าไม่กล้าทำไม่ได้นะฮะ เรายังไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างหน้า แต่เรามีผู้นำซึ่งเดินนำหน้าไปแล้วแล้วเราก็ตามไปครับ ทุกคนก็มีอาวุธเท่าที่เรามีอยู่ติดไม้ติดมือไปจะเห็นว่า ในช่วงแรกเราก็คับขันมากเนาะ แต่ด้วยเนื่องจากว่าผู้นำเราคอยเตือนย้ำคอยมาส่องคอยมาดูคอยมากำลังใจ และพวกเราเองก็ทุกคนก็ รักษาคนไข้ยาเสพติดเราบอกว่ากับโควิดนี่มันคนละเรื่องเลย หนังคนละม้วนเลยนะฮะดีที่อยู่ในสถาบันแห่งนี้และมีความภาคภูมิใจในองค์กร อยากให้พวกเราเก็บความทรงจำดีๆเหล่านี้ไว้ตราบนานเท่านานครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
วีรบุรุษที่เกิดขึ้นสำหรับเราเนี่ย เราทุกคนเป็นวีรบุรุษสำหรับประเทศชาติเลยนะคะไม่ใช่วีรบุรุษสำหรับคนใดคนหนึ่งหรือเพียงคนใดคนหนึ่งการเรียนรู้ระหว่างกันที่ได้ทำงานร่วมกัน หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสามวันมันอาจจะดูเหมือนไม่มากนักนะคะ แต่มันทำให้เราได้เรียนรู้ถึงเพื่อนร่วมงานทุกระดับเลยได้เรียนรู้ถึงภารกิจได้เรียนรู้ถึงวิกฤตและปัญหาที่รู้ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นและมันจะต้องแก้ไขอย่างไรวิชาชีพพยาบาลซึ่งเป็นบุคลากรที่มีพละกำลังสูงสุดเยอะของโรงพยาบาลเราเนี่ยนะคะ การที่ได้มาเจอกันในจุดนี้เป็นจุดที่เขาได้รู้จักกันได้เรียนรู้ได้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่เรา มีและมีน้ำใจที่จะให้ต่อกันแลกเปลี่ยนช่วยเหลือ
ผู้นำที่ดีนะคะ แล้วก็มีผู้ตามที่ดีด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือมีเครือข่ายที่ดีนะคะ มันทำให้งานเราบรรลุร่วงไปนะคะ เราก็ผ่านกันมาทุกอย่างเนาะ แม้กระทั่ง การโทการที่คนไข้เราโดนยิงเนาะ เราก็ผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ว่าอย่างที่ทุกท่านพูดมาเนี่ย มันไม่ใช่ความบังเอิญนะ มันเป็นสิ่งที่เราเกิดมาเพื่อทำบุญร่วมกันนะคะ แล้วก็ คิดว่าหลังจากภารกิจนี้แล้วนะคะ เราคงไม่กลัวอะไรละค่ะ เพราะว่าอะไรมาก็ตามเนี่ย เรามีความเป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็การคำว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ย เห็นชัดมากๆเลยของสบยชนะคะ แล้วก็การที่เรามีเครือข่ายที่มาช่วย support เราเนาะ คุณแขกนะคะ อาจารย์โอ๊ต อาจารย์จ๊อบเนี่ยนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเพื่อนร่วมทางเนาะ มีอะไรมาเราก็สามารถแก้ปัญหาได้หมดนะคะ เรียนรู้การทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายอื่น แล้วก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่า เออ เรารักกันจริงๆ แล้วก็ขอให้เจ้านายสั่งมาเถอะ เราทำได้หมดนะคะ แต่ว่าวิธีการที่เราจะไปสู่จุดหมายปลายทางนั้นน่ะ มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยน แล้วก็มีการปรับตัวได้รวดเร็วมากนะคะ แล้วก็ต้องชื่นชมผู้ปฏิบัติงานหน้างานจริงๆนะคะ ว่าเสียสละทุ่มเท แล้วก็ทำให้การบริการตรงนี้เป็นที่สร้างชื่อเสียงของสถาบันตัวเองก็รู้สึกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของสถาบันจริงๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอพูดอะไรมากแต่ขออนุญาตขอบคุณนะครับทุกท่าน ว่าภารกิจที่เราสำเร็จได้เนี่ยเพราะว่าเรามีทีมนะครับทั้งรวมทั้งทีมจากธัญลักษณ์หกบวกหนึ่งแล้วก็จากทีมงานมะเร็งบางส่วนด้วยนะครับที่เคยมาช่วยเราก็ต้องขออนุญาตขอบคุณนะครับเพราะว่าขอบคุณนี่คือขอบคุณแทนผู้ป่วยด้วยนะครับที่เราได้ดูแลไปนะครับขอบคุณแทนประเทศชาติด้วยที่พวกเราได้ช่วย ในส่วนหนึ่งของประเทศแม้ว่าจะเป็นฟันเฟืองเล็กๆแต่ว่าเราก็ได้ช่วยภารกิจของประเทศให้สู้กับภัยโควิดได้นะครับขอขอบคุณครับ
กับผลงานของการดูแลคนไข้โควิดนะคะ เพราะว่าก็จะได้รับการประสานจากข้างนอก แล้วก็ได้รับเสียงสะท้อนกลับมาในสิ่งที่พวกเราทำนะคะ ทุกคนที่ ที่เข้ามาสัมผัส แล้วก็เข้ามาใช้บริการในเรื่องของ การดูแลคนไข้เนาะ เข้ามารักษาโควิด เขาก็จะสะท้อนกลับมาว่าเขาขอบคุณ สถาบันนะคะ ท่านผู้บริหารและ เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ ที่ให้การดูแลช่วยเหลือมีความเป็นกันเอง แล้วก็เป็นการรักษาที่มีคุณภาพมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้พวกเราปรบมือให้กับท่านผู้อำนวยการและผู้บริหารนะคะ รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะคะ ที่ ค่ะ ที่ ได้เสียสละแล้วก็ทุ่มเทนะคะ โดยเฉพาะช่วงแรกๆเนี่ย ก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ไม่ได้กินไม่ได้อยู่ ทุกคนทุ่มเทให้กับงานนี้ แล้วก็ จบลงอย่างสวยงามต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ